กด save รอเลยครับ ชะโดตัวสีดำ ไซส์สักอุ้ยอุ้ย ไม่มีสองตัว อุ้ย มีสองตัวมีสองตัว โอ้โห ตัวที่ว่ายก่อนที่ยาวเฟื้อยเลย อุ้ย มีสองตัว ว่ายเข้ามาในห้าง เดี๋ยวใส่ safe ไว้ก่อน แกจะขึ้น ไหน โอ้โหมีสองตัว โอ้ไปขึ้นโน่นเลย จิบหนึ่ง จิบหันหลัง อย่างสวยเลยเมื่อกี้ อ๋อมาอีกตัวนึง เอาเลยด้วยกัน นัดเดียว จมลงไปเลย คือมันจังหวะสวยอ่ะไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่แกจังหวะสวย เก็บเลยแล้วกัน ดูเหมือนจะตัวเล็กกว่าหน่อยนะ ฟองอากาศขึ้น นัดเดียวพอ อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวรออีกตัว จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ เป็ดนักล่าเพิ่งจะขับเรือมา แล้วก็ ดับเครื่องเรืออยู่โน่นเลยนะ ยกกล้องเร็วหน่อย ดับเครื่องเรืออยู่ตรงโน้นเลย ประมาณ70 เมตร แล้วเป็ดนักล่าก็ค่อยๆพายมาเพราะว่า มันเคยมีปลาแบบว่าปลาตกใจแล้วว่ายหนีออกไป พายเรือมาแค่ประมาณสัก ครึ่งทาง เห็นชะโดว่ายเป็นเงาดำๆสวนออกไปหนึ่งตัว ปลาซิวตอด ฟองอากาศขึ้น เดี๋ยวรอดูอีกตัวครับ ตัวนี้ตัวเล็กกว่า แต่ว่าแกขึ้นสวยตัวแรกก็ขึ้นสวย ที่ยิงเพราะว่า จังหวะปืนเรานิ่งพอดี ทีแรกอะยกปืนมาแล้วก็มาวางใส่ตัวแรกปืนยังไม่นิ่งนะครับ ห้างยังขยับอยู่ แต่ว่าตัวที่ขึ้นซ้อนตัวที่สองเนี่ย ตัวเล็กกว่าแต่ก็ยิง เพราะว่าปืนนิ่งแล้ว ทิศทางของ ปากลำกล้องอะ อยู่ตรงนี้พอดี ไม่ต้องยกปืนใหม่ เดี๋ยวรอดูตัวใหญ่
ขออนุญาตตัดภาพมาที่ การอธิบายความผิดพลาดของการบันทึกวิดีโอในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากเป็ดนักล่าเพิ่งจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มา เพราะว่าโทรศัพท์จอเก่าหน้าจอ โฟกัสแกแตก เป็ดนักล่าก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ มันจะมีช็อตหนึ่งที่ปลาชะโดตัวที่ขึ้นตัวที่สองนะครับ เป็ดนักล่ายิงตัวแรก ซึ่งเป็นการจิบ ยิงแค่นัดเดียว ก็จะมีตัวที่สองขึ้นมา เป็ดนักล่ายิงไปราวๆสัก4 หรือ 5 นัดจำไม่ได้ แต่ว่าภาพหายไปครับพี่น้อง เหมือนกล้องจะไม่บันทึกเป็ดนักล่าอาจจะกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งผิด ด้วยความที่ว่ายังไม่เคยใช้กล้องตัวนี้ ภาพนี้ต้องขออนุญาตตัดไปที่จังหวะ ที่ปลาตัวที่สองนะครับ โดนยิงแล้วไม่ตายสนิท แกดิ้น ขึ้นมา แต่ว่าจังหวะที่ยิง ซ้ำลงไปหลายๆนัด เป็นชะโดตัวที่สอง หายไป คลิปนี้ วิดีโอหายไปนะครับต้องขออภัยด้วย เป็นคลิปแรกของโทรศัพท์ เครื่องนี้ ซื้อมาใหม่ ยังไม่ชินไม่รู้ไปกดโดนปุ่มไหน ปลาช่อนก็เหมือนกัน ไปกดตรงจังหวะที่ เรียกว่า หยุดการบันทึกถ่าย ก็เลยไม่มีภาพยิงปลาช่อน ทั้งที่มันเป็นช็อตที่สวยมาก ว่ายมาไม่ระแวงแล้วก็ซัดลงไป ก็หายไปอีกช็อตหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวยังไงข้ามไปตรงที่ ปลาดิ้นเลยครับ โอเคครับ
อ้าวยังไม่ตาย อ้าว ดู เนี่ยคือปัญหา จะขึ้นมาอีกไหม โอ้ ยุ่งละยุ่งละ ชะโดไม่ตายสนิท ไม่รู้ตัวที่ยิงก่อนหรือว่ายิงหลังน่าจะเป็นตัวที่ยิงก่อน ไม่ตายสนิท นี่แหละ เคสนี้เลยครับ เคสที่ว่า ยิงแค่นัดเดียว แล้วลงไปงมไม่เจอนี่เลย ชะโดตายไม่สนิท และแกก็ย้ายจุด สุดท้าย อีก2 วันค่อยเจอกัน ไอ้ยะ ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง <laughs> น่าจะเป็นตัวแรกหรือตัวสองตัวแรก ก็โดนไปแค่นัดเดียวแหละ อ้าว แย่ละแย่ละ จังหวะที่ขึ้นมาตะเกียก็ไม่ได้เตรียมตัวด้วย พอดีนั่งมองไปทางอื่น ปืนอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่านั่งมองไปทางอื่น โอ้โห ท่าทางจะต้องมีซ้ำครับ เวลาผ่านไป หลังจากที่ เห็นชะโดขึ้นมาดิ้นบนผิวน้ำ เป็ดนักล่านั่งสังเกตอยู่ตรงนี้ เกือบจะ20 นาทีแล้วครับ ก็เงียบไปเลย ไม่มีชะโดตัวอื่นหรือว่าไม่มีชะโดตัวที่3เข้ามาจิบเลย สังเกตมี คลื่นน้ำ เหมือนจะมีการจิบของปลาขนาดใหญ่อยู่ข้างนอกอ่ะ ดูแล้วแกอาจจะเป็นปลากรายรุ่น3 โล หรือว่าใหญ่กว่านั้นเพราะว่าดูการจิบแล้ว วงน้ำค่อนข้างใหญ่แต่ว่า มันไกลก็เลยสังเกตไม่เห็นฟองอากาศตอนที่แกคายออกมา แต่ก็สรุปว่าน่าจะเป็นปลากรายนะครับ จากตรงนี้ แกขึ้นมา ดิ้นบนผิวน้ำแล้วจมลงไปอยู่ที่เดิมเลย หวังว่าแกน่าจะอยู่ตำแหน่งนั้นแหละ น่าจะเป็นการจิบหรือว่าเป็น ช็อตสุดท้ายที่ปลาขาดอากาศหายใจ แล้วก็จมลงไปตายอยู่ตรงนั้น คือมันเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับมันเกิดขึ้นบ่อยมากกับ พรานยิงปลาบนห้าง ที่ใช้ กระสุนดินขับเนี่ย ปืนลูกกรดเนี่ย เกิดขึ้นบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเป็ดนักล่าถึงต้อง มีการยิงซ้ำ มองว่านัดแรกอาจจะยิงโดน ปลาจมแต่สุดท้ายร่างกายของแกไม่ตายสนิท แล้วก็ดิ้นไปที่อื่น แล้วจังหวะที่แกดิ้นขึ้นมาเมื่อสักครู่ เป็ดนักล่าไม่ได้ซ้ำเลย เห็นแกจมลงไปนิ่งๆแล้วก็ไม่มีการขยับอีกเลยผ่านมา น่าจะ20 นาทีละอย่างน้อย ไม่มีปลาขยับเลย หวังว่าแกน่าจะอยู่ตรงนั้นละ เดี๋ยวมาดูวิวกันหน่อยเนาะ ดูวิวกันหน่อยแสงบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีแสงอะ ภาพแจ่มไหมครับพี่น้อง 4,999 บาท นี่โทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายวิดีโอเครื่องใหม่ เป็นนักล่าเสียตังค์มาละ 4,999 ภาพแจ่มๆชะโดจมลงตรงนั้น2ตัว แล้วก็มี ดิ้นขึ้นมาบนผิวน้ำรอบหนึ่ง จมกลับลงไปหวังว่าแกน่าจะอยู่ตรงนั้น รวมๆกัน2ตัว ลงไปงมทีเดียวเลยวันนี้อยู่ที่ห้าง สูง14 เมตรที่หน้าบ้านของเป็ดนักล่าเองครับ บ้านเป็ดนักล่าอยู่ข้างบนนะครับ ที่เป็นหลังคายาวๆ แล้วก็ จอดรถไว้ลงมายิง โอเคไป เดี๋ยวลงไปงมกันลงไปดูภาพ คลิปวิดีโอใต้น้ำกันดู
เดี๋ยวลงไปดู ภาพถ่ายคลิปวิดีโอใต้น้ำกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ปัญหาของเป็ดนักล่าที่เรียกได้ว่ายุ่งยากมาก ยุ่งยากมากกว่าจะหากันเจอ และมีดิ้นสะบัดแบบเนี้ยไม่รู้ปลาก็จะไปจมอยู่ตรงไหน โอเคครับ
เจอแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้มีแผลเยอะมากครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ยิงที่สอง เนี่ย ตรงนี้ก็มีแผล เยอะมาก เดี๋ยวต้องหาอีกตัวครับ จมอยู่ข้างรอบ แสดงว่าตัวดีนนี่เป็นตัวที่สอง มันจมอยู่ข้างรอบ ตัวที่หนึ่งยิงอยู่ผุด บ่ครับ ตัวนี้ผมยิงอยู่ข้างเหอะ ผมนึกว่ามันจมอยู่ข้างเหอะ บ่แมน มันมาจมอยู่พี่ นี่แสดงว่าตัวมันดีนนี่เป็นตัวที่สอง ตัวจมเลยหันอยู่หัน จักแมนโมแมนได้ล่ะแนมมาแต่หุ่นก็แนมอยู่นี่มันบ่คือกันแต่ได เอิ้งวะเดี๋ยวสิหามันอีกตัวหนึ่ง อยู่หันละอยู่ในป่าหญ้าหกๆหันละ โย้ยจะฟ้าวว่าวจักสิอยู่ไส น่าสิอยู่หันละ เจอทั้งสองตัวเลย ชะโดคู่ ปลาทู ขึ้นเรือเรียบร้อยครับ ก็สรุปแล้วเป็ดนักล่ายิงไม่มีการผิดพลาดเลยเพราะว่า ตัวแรกที่ยิงเนาะตัวแรกที่ยิง ที่แรกเป็ดนักล่ามองเห็นว่า มันมีตัวเล็กตัวใหญ่แต่ที่จริงแล้วน่าจะเกิดจากการที่ปลาว่ายอยู่ผิวน้ำกับว่ายอยู่ที่ระดับน้ำลึกลงไปทำให้มองเห็น เป็นปลาขนาดต่างกัน จริงๆแล้วปลา2ตัวนี่ครับไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ละตัวน่าจะมี4บวกนิดๆนะครับ คู่นี้ต้องมีอย่างน้อยต้องมี8กิโล ที่คาดไว้ ปลาช่อนที่ยิงเมื่อเช้านะครับขึ้นจากห้างลอยน้ำ แล้วก็ย้ายมา ขึ้นที่ห้าง สูง14เมตร เมื่อเช้าพายเรือมาห่างจากห้างประมาณ30เมตร ไม่ใช่สิดับเครื่องโน่นนะประมาณ 60-70 เมตรตรงโน้นดับเครื่องเสร็จก็ว่ายพายเรือมาตรงนี้ครับก็เห็นแกว่ายเข้าไปหาเรือเลยเมื่อเช้า เป็นปลาจับคู่ขนาดใหญ่ กอหญ้าที่เหมาะสำหรับการทำรังนะครับ เป็นการ สร้างกับดักขนาดใหญ่ <laughs> โอเค นี่เลย ระยะยิงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ40เมตรประมาณนี้ครับ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้นประมาณ40เมตร ระดับน้ำเริ่มขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับวันนี้น้ำขึ้นมาบ้างนิดหน่อย บริเวณพื้นที่ที่เป็ดนักล่างมน้ำก็อยู่ที่ประมาณ3เมตรนิดๆนะครับประมาณ3เมตรนิดๆตัวที่ขึ้นมาสะบัด เห็นแล้วว่าจมอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ยิงจมลงไปทีแรกเพราะฉะนั้นตัวที่ขึ้นมาสะบัดก็คือตัวที่โดนยิงซ้ำลงไปหลายๆนัด เดี๋ยวจะไปดูกันว่าตกลงโดนตรงไหนมั่งเป็นตัวสีขาวนะครับเป็นปลาตัวออกขาวๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวดำสนิทเลย เดาว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับซึ่งตามสูตรแล้วการยิงปลาต้องยิงตัวเมียก่อน ก็ถือว่าในคลิปนี้เป็นไปตามสูตร เราก็จะได้เป็นปลาทู นานแล้วที่เป็ดนักล่าไม่ได้ยิงปลาทูนะครับ อาจจะยิงแต่หาไม่เจอเพราะว่าปลาดิ้นแล้วก็ไปจมที่อื่นหรือว่าอาจจะไม่จมเลยอาจจะฟื้นกลับ เป็นได้หลายกรณี ทั้งนี้ก็อุปกรณ์ที่เป็ดนักล่าใช้นะครับ ที่ปิดหูกันเสียงรบกวนแล้วก็หน้ากากดำน้ำกล้องถ่ายคลิปวิดีโอใต้น้ำถัง สำรองอากาศที่ช่วยในการ ดำน้ำได้นาน โอเค นะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปพิสูจน์กันครับว่าตกลงแล้วชะโดคู่นี้จะหนักเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวดูว่ารอยกระสุนน่ะ ตัวเมียโดยเฉพาะตัวเมียโดนไปแค่นัดเดียว กังขาอยู่ว่า แกจะอยู่ไหมเนาะ สรุปแล้วว่าแกอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าด้วยสาเหตุอะไรทีแรกงมหาไม่เจอเพราะว่าที่แกดิ้นแล้วฟองอากาศขึ้นมาเยอะๆน่ะ มันเป็นเพราะว่าแกปักเข้าไปในโคลนนะครับ มีโคลนติดตัวขึ้นมาเยอะแยะเป็ดนักล่าหาไม่เจอแกฝังอยู่ในโคลน รอบสองก็ดำลงไปเจอทันทีเลยนะครับเจอตำแหน่งที่แกจมลงไปตั้งแต่ที่แรกเลยแต่ว่าแกฝังโคลน อยู่ครึ่งตัว หายากและท้องไม่ได้หงายท้องอยู่ก็เลยมองไม่เห็นถ้าปลาหงายท้องอ๋อถึงแกจะหงายท้องแต่ท้องแกสีดำเนาะ ไป มาละวันนี้โอเคครับ ภาพแจ่มๆครับระบบ HD ตัวแรกเนี่ย ปลาช่อนตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณกิโลครับแต่ว่าเป็ดนักล่ายังไม่เข้าใจวิธีการใช้งานของ กล้องถ่ายวิดีโอของโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็เลยไปกดประมาณว่าไปกด หยุดการถ่าย ก็เลยไม่ได้ภาพ นี่เลย เข้าที่ ก้านคอเลยครับ เข้าที่ก้านคอ ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนัดเดียว ระยะยิงประมาณสัก30 เมตร ปลาช่อนตัวเนี้ย ไซส์ก็ร่วมโล แล้วก็ย้ายห้างครับ ย้ายห้างที่แรกขึ้นห้างที่ ห้างลอยน้ำ แล้วก็ย้ายมาขึ้นที่ห้างสูง14 เมตร แค่จอดเรือก็เห็นปลานะครับเห็นเลยว่ามีปลาอยู่ในพื้นที่เพราะว่าแกว่ายลอดท้องเรือไป เป็นครั้งแรกที่มีชะโดว่ายแบบว่าท้าทายเป็นอย่างสูง
ทีแรกคิดว่ายิงผิดเพราะว่ามองเห็นเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ที่จิกลงไปครับเม็ดแรกเลยยิงนัดเดียวตัวนี้ตัวสีดำ จมลงกับที่ ฟันธงว่าเป็นปลาตัวเมียนะครับ ตามสูตรก็คือยิงตัวเมียก่อนแล้วตัวผู้ก็จะวนๆหา ตัวเมีย ที่จมอยู่ข้างล่าง แกก็ขึ้นซ้อนขึ้นมาครับไม่ถึง2 นาทีอ่ะ ชะโดตัวผู้ก็ซ้อนขึ้นมา แต่ว่าจังหวะยิงนัดแรกนะครับไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นขาเข้าฝั่งไหนเป็นขาออกเนาะ เอางี้ดีกว่าดูภาพช้านี้ก่อนภาพช้าชะโดตัวเมีย
อ๋อมาอีกตัวนึงละ
นะครับ มาดูภาพช้า ยิงชะโดตัวผู้ครับ เป็นนักล่าก็จำไม่ได้ว่านัดไหนเป็นนัดไหนบ้างนะครับแต่ดูตามทิศทางของ ลูกศรแล้ว อลังการเยอะแยะมากมายครับ เนี่ยปลายครีบหางนี่ก็ ขาดวิ่นไปเลย โอเค เนาะ ยิงแบบหนุกหนานกันนั้นนะครับกันนั้นแกก็ยัง ขึ้นมาหายใจได้นะก็ยังดิ้นรอบสองอ่ะ เนี่ยชะโดตัวผู้ยังมีการดิ้นรอบสอง ทีแรกเข้าใจว่าอาจจะเป็นตัวเมียเพราะว่าไซส์แกเท่ากันเลย ปลาทู2ตัวเท่ากัน เดาว่าน่าจะมี4 กิโลถ้วนๆครับมาเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกัน ปลาช่อนยังไม่ชั่งครับเอาชะโดก่อนนะครับเอาชะโดตัวเมียก่อนให้น้องเหล็กช่วยยกเดาว่า4 กุ้นท้วนนะครับ เดาว่า4 ทุ่นท้วน แทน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  ดูเข็มตรงๆนะครับ ตัวนี้3 กิโล 9 ขีดครับชะโดตัวเมียครับใกล้เคียงครับใกล้เคียง มาถึงคราวของชะโดตัวผู้ครับ เยอะแยะมากมายดูเข้าออก ชั่งพร้อมกันเลยนะครับ เรียงกันเลยจาก3 โล 9กลายเป็นแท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 น7 กิโล 6 ขีดครับ7 กิโล 6 ขีด เป็นเท่าไหร่อะเนี่ย ลบเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ดูแล้วตัวผู้น่าจะเล็กกว่าขีดหนึ่งนะครับ โอเค
ยังไม่พอ เอาปลาช่อนมาใส่อีก <laughs> 7 กิโล 6 ขีด แทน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 8 กิโล 5 ขีด <laughs> ปลาช่อน 9 ขีดครับ ปลาทูครับปลาทู อลังการ กิจกรรมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับ เนี่ยกดไลค์รูปหัวแม่มือนะไม่ใช่ว่าเอา กด dislike ไม่ใช่นะครับกดไลค์กดไลค์ เป็ดนักล่ามีความสุขมากนะครับเวลา เปิดย้อนดูคลิปแล้วก็เห็นภาพการกดไลค์วันนี้เป็ดนักล่าซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ไลน์ตัวใหม่ ไลน์ตัวใหม่เดี๋ยวใส่ไว้ท้ายคลิป ใครอยากจะ คุยอะไรส่วนตัวกับเป็ดนักล่าครับก็ทักไลน์มานะครับ คลิปนี้จบที่ ปลาทู ปลาทูปลาตอง3ตัวนี่เรียกปลาตองนะครับ ถ้า2ตัวเรียกปลาทูเรียกปลาทูแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคลิปยิงปลาชะโดนะครับ ปลาทูที่7 กิโล 6 ขีดครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามนะครับถ้ายังไม่กดติดตามคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ